สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนานะคะ ของงวดที่แล้วหลุดนะคะ หลุดเยอะเลย เพราะว่าแอดให้น้อยชุดเนาะ มันของบนมันเข้าเลข8นะคะ ก็จริงแต่ว่ามันเข้า89 89ถือว่าหลุดนะคะ งวดนี้หลุด ตัวเน้นไม่เน้น80 81ไม่เข้านะคะ เข้า89แล้วก็ ถ้าเต็มมันออก289นะคะ289ส่วนล่างนะคะ หลุดเลยงวดนี้หลุดกระจายออก72นะคะ ไม่เข้าสักสูตร เข้าสูตรนี้สูตรเดียวสูตร3สูตรที่หลุดนะคะ เข้า72เนาะ ก็ถือว่างวดนี้หลุดเยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะก่อนจะมาดูงวดถัดไปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะ เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูของล่างกันก่อนนะคะ สูตรที่1งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ ออก72เนาะ สูตรนี้ใช้หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะคะ จะได้9013ก็คือสูตรที่1สูตรที่2ก็หลุดนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนคูณด้วย2แล้วก็ลบ1ได้5 6 7นะคะ8 2 16ลบ1ก็เหลือ5แล้วก็นับเรียงตัวเลยนะคะ อันนี้ได้แล้วเนาะสูตรที่2นะคะ สูตรที่3นะคะใช้หมื่นพันร้อยบวกกันนะคะ แล้วก็บวกด้วย1คงที่ แล้วก็นับเรียงตัว มันก็7บวก2ได้9 9บวก2ได้17นะคะ17 17 7บวก2อ๋อขออภัยมันเป็นบวกหมื่นบวกพันนะคะ แล้วก็บวกร้อย7 2 14 14บวก6บวก2ก็ได้16 16บวก1คงที่ก็ได้17ถูกแล้วค่ะ สูตรนี้ ได้7890นะคะ มาดูสูตรที่4นะคะ สูตรนี้ใช้ ใช้หลักร้อยคูณ2แล้วก็บวกด้วย1นะคะ สูตรนี้100คูณ2ออก2 8 9นะคะ2คูณ2ได้4บวก1ก็เป็น5 5 6 7 8นะคะ ก็เป็นสูตรที่4เนาะ ทีนี้ตัวชนนะคะมันจะชนที่ สูตรนี้ไม่ชนชนที่5 6ชนที่7กับ8นะคะ ถ้าชนที่7กับ8ล่างนะ ชนที่7กับ8 7กับ8 6 7 8สูตรนี้ได้6 7 8อันนี้สูตร5 6 7 8สูตรนี้0 1 2 3 0กับ0 1 2 3เด่นไหม0 1 2 3ไม่เด่น แต่ถ้า8 9 0เด่น5 6 7 8 5 6 7สูตรนี้แอดจะให้6 7 8เป็นหลัก10นะคะ6 7 8ส่วนหลักหน่วย5 5 9 0 5 9 0แล้วก็เอา6อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้6แล้วก็เป็น0นะคะ มันก็จะจับคู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้ดูนะคะ มันจะจับคู่ได้ที่6 5 6 9 6 6แล้วก็6 0 75 79 76 แล้วก็ 70 85 แล้วก็ 89 86 80 เด่นหลักหน่วย เด่นที่ 5 กับ 6 นะคะงวดนี้ ต้องขออภัยนะคะ แอดมาช้านิดนึงเพราะแอดติดธุระแล้วก็เลยลองไล่สูตรให้ดูก่อนแล้ว มันเห็นมันเด่น 5 กับ 6 นะคะ ถ้าลองก็คือถ้ามี 6 อีกตัวหนึ่งก็ต้องมี 9 ด้วยนะคะ เพราะว่า 9 อาจจะกลับหัวก็ได้ แต่ถ้าเน้นหลักร้อยแอดจะเน้นแค่ 2 ตัวนะคะ 5 กับ 6 วิ่งล่างนะคะ แอดให้ วิ่งล่าง 5 กับ 6 นะคะ ส่วนหลัก บน บนสูตรที่ 1 นะคะ บนสูตรที่ 1 สูตรนี้ใช้หลักแสนกับหลักพันบวกกันนะคะ นี่นะคะ แสนบวกพันก็นับเรียงตัวเลยนะคะ แสนบวกพัน 8บวก7ได้ 15 5 6 7 8 สูตรที่ 1 นะคะ ได้ 5 6 7 8 5 6 7 8 สูตรที่ 2 ทีนี้มาดูสูตรที่ 2 นะคะ ใช้หมื่นกับพันบวกกัน หมื่นกับพันบวกกันได้ 4 5 6 7 อันนี้นับเรียงตัวเหมือนกันนะคะ ได้ 4 5 6 7 4 5 6 7 สูตรที่ 2 4 5 6 7 ส่วนสูตรที่ 3 สูตรที่ 3 ใช้แสนคูณ 2 บวกด้วย 1 7 2 14อ้อขออภัย มันเป็นเลข 8 8 2 16 บวกด้วย 1 ก็เป็น 7 8 9 0 7 8 9 0 สูตรที่ 4 ได้ 1 2 3 4 สูตรนี้ใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนะคะ 9 บวก 2 ได้ 11 ได้ 1 2 3 4 สามสูตรนี้ชนกันได้ เลข7ตัวเดียวนะคะที่เด่น รองก็คือ5กับ6 5กับ6ส่วน2มี4เด่นอยู่ตัวหนึ่ง4สูตรที่2เอาขออภัย4สูตรที่2ชนกันนะคะสูตรนี้กับสูตรนี้ ของบนใช่ไหม ถ้าบน4 6หน่วย10 5 6 7 7 5 6สูตรนี้ชอบมาหลัก10 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 7บนก็เด่นที่7เหมือนกัน7สูตรนี้ชนที่6 7 8ถ้าชน2ตัวก็คือ7กับ8ใช่ไหม7กับ8ถ้า7กับ8เด่นก็ต้องเป็นชุด มันก็ต้องเผื่อ6อีกตัวหนึ่งอยู่แล้ว6 7 8 5 6เด่น5กับ6ถ้าหลักร้อยเป็นเลข5 6 7 8หลัก10มันจะเป็นเลขอะไร8 7 ชนกันที่4สูตรนี้4ไม่น่าจะมา มาไม่4 5 6 7 5 6ชนกัน3สูตรที่7ลอง5 6 4 5 6ชุดนี้แอดสรุปไม่ได้นะคะ แอดต้องเอา หลักหน่วยทั้งหมดเลย4ตัว1 2 3 4ถ้าเด่น เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ4 7 1 2 3 4มันเหมือนกับว่าชุดนี้มัน1 2 3แอดว่าชุดนี้มันน่าจะไม่มา มันน่าจะเป็น4 5 6 7เพราะฉะนั้นแอดจะให้นะคะ74 75 76แล้วก็77 54 55 56แล้วก็57 64 65 66อ้าวตัวนี้มีกลับด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็67 ชุดเด่นนะคะ 76 67 65 56 75 57แล้วก็77นะคะ ตัวอื่นเลขเบิ้ล55 66แล้วก็ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้มีตัดทิ้งอยู่2เดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เน้น5 7 5 5 7 7 5 7 6แล้วก็5 5 4 6 5 4 6 6 4 6 7 5 6 7 6เอาแค่นี้พอ วิ่งบน7มันชนที่เลข7ตัวเดียว เอาวันนี้แอดให้7ตัวเดียวนะคะ วิ่งบน ส่วน3ตัวเน้นนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอดย่อให้ดูอีกนะคะ มันจะเล็กไปเดี๋ยวแอดขยายให้นิดนึง ได้แล้วนะคะ งวดนี้ล่างแอดไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบนแอดค่อนข้างมั่นใจ ซื้อ 75 57 65 56 กับบนล่างด้วยนะคะ แล้วก็ 76 67 เนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ